เป็นยังไงบ้างครับเคฟ
อร่อยดี
มีไส้อะไรบ้างครับเนี่ยประกอบกันอยู่เนี่ย
เรนโบว์เยลลี่สตรอเบอรี่มัชเมลโล่แล้วก็นูเทลล่า แต่ทอด
การทอดแป้งเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เป็นดู
ไหน
ดู มันไม่ตรงมันไม่ตรงเข้าใจไหมมันไม่ตรง
อือหือ อร่อยอย่างนั้นเลยครับ
หวานเกิน
หวานเกินอีก เพราะอะไรถึงหวานเกิน
เพราะหลุมใส่เยอะ
ฮะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำอ้อย
เนี่ย
สุพรรณ50หวานเจี๊ยบ วันอาทิตย์ร้อนๆนะครับกับ ริมน้ำตลาดแถวแถวบ้าน ใช่ไหมทอ